กราบสวัสดีชาววันเปอร์เซ็นต์ทุกท่านทุกคนเลยนะฮะ
เออ
ในวันนี้ผมก็จะมารีวิว ชื่อรายการคือ I Want นั่นเองนะฮะรีวิว
รายรายการอะไรนะ
อย่างที่สองฮะ
รายการอะไรนะ
I Want ครับผม
วันอะไรอ่ะ
วันนี้ผมมากับเพื่อนๆนะฮะเพื่อนๆนี่ครับ นี่ชื่อเกมนะฮะนะอันนี้คือ
สวัสดีครับ
ชื่อจิ่งนะครับผม
จริง
อันนี้คนนี้ครับคนนี้ครับคนนี้พี่ติวครับ
คนไหนฮะ
เจ้าเก่านะฮะที่เห็นในคลิปที่แล้วนะครับผม
เขาทำอะไรอ่ะเขาทำอะไรเขาทำอะไร
ส่วนคนถ่ายนะฮะ เขากำลังกินข้าวอยู่นะครับไม่รู้ว่ากิน
ไหนไหนไหน
โอ้มึงไม่ต้องถามก็ได้มั้งไอ้เหี้ย
ข้าวอะไร นะอีกคนคนถ่ายก็คือพี่พีของเรานั่นเองนะ
อ๋อ เออถ่ายอยู่หันไม่ได้หรอก
โอเค หันไม่ได้นะฮะ วันนี้ผมก็จะมารีวิว
มึงสั่งกล้องได้ด้วยเหรอวะ
Ghost Pepper Spicy Chicken นะฮะ เป็นเผ็ดสุดเขาว่ากันอย่างนั้นนะฮะหนึ่งล้าน Scoville นะฮะระดับความเผ็ดนะฮะ ซึ่งเป็น Ghost Pepper นั่นเองนะฮะ
อ่ะครั้งก่อนครั้งก่อนกี่ไปกี่กี่เท่าไหร่นะ
ครั้งครั้งก่อนที่กินไปนะ ก็จะเป็นสามแสนห้า Scoville นั่น
แล้วอะไรแล้วอะไรแล้วอะไร
ก็น่าจะเป็น
อันเดียวกันไหม
รส Spicy Chicken เหมือนกันนะ แต่มันเป็นสีเขียวใช่ปะ
อ่าใช่อันนั้นเหมือนแกงเขียวหวานเนาะ
ชม
ก็
ฮะ
คล้ายๆ
คนละความ
สปอน
แกงเขียวหวาน
เผ็ดกันยังไงดี
ฮะดูดิครับ สปอนเซอร์ไม่เข้าครับ แต่เราซื้อมาเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นแลตซอยนะฮะดัชมิลนะฮะ แล้วก็มีเนสเล่ แบร์นะฮะ โอ้โห
เดี๋ยวสิ
นมตราหมีมีไมโลด้วยครับ
ว่าสักพักต้อง
ไมโลด้วย
หาอะไรขีดทับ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 
น้ำดื่มตาสิง
อ่ะกินน้ำตาสิงเลยอ่ะ
น้ำดื่ม <laughs> น้ำดื่มสิงนะฮะ อันไหนมันจะช่วยลดความเผ็ดได้มากกว่ากันนั่นเอง อ่ะงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ
ไม่น่าช่วยทุกอันเลยวะ
เรามาเริ่มปรุงกันเลยดีกว่านะฮะ ขั้นแรกครับ เปิดฝาออกมา มันก็ เราเอาน้ำออกมาแล้วนะฮะ อ้าว ส่วนผสมฮะ อยู่ไหนฮะมีแค่นี้อันเดียวเหรอ
เห็นเห็นเห็นไหมฮะ ซองซองนี้นะฮะ
เห็น เห็นเห็นเห็น
มีแค่นี้อันเดียวเหรอ
หนึ่งล้านนะครับ
เห็นเห็นเห็นคนกินน้ำส้มอยู่ข้างหลังกันหมดแล้วอ่ะ
โอเคฮะ
ซองนี้นะฮะจำไว้นะครับหนึ่งล้านนะ
ทำไมไอ้สามแสนมันมีสองอันอะ
อันนั้นมันมีเนื้อ
อันนี้อันเดียวเหรอ
มันแบบเนื้อแต่แค่เป็นซอสอย่างเดียวเลย
อันนี้มันซอสอย่างเดียว
อ๋อซอสอย่างเดียวเหรอ
อันนี้เป็นซอสเดียว
เอาเป็นซอสแบบเพียวๆแบบเป็นไก่ล้วนเลยอะ
อ๋อ อ่ะคุณเจมาแกะได้เลยฮะ
เห็น
A few minutes later.
แกะไม่ออกด้วย
ไอ้ไรประโยชน์
ไม่มีเล็บไม่มีเล็บ
ไอ้ไรประโยชน์แกะไม่ได้
ไม่มีเล็บ
อ่ะขอบใจฮะ
อ้าวคนดี
มันดีสู่สังคม อยู่ส่วนไหนของโลก
เฮ้ย
ใช้เป็นไหมเนี่ย
ใครกินเผ็ดไม่ได้กรุณาอย่ากิน
โอ้ คำเตือนนะฮะ อย่าคิดจะท้าทายพระเจ้านะฮะ
ที่เราลองเพราะว่าเราแค่อยากรู้ว่าความเผ็ดมันเป็นยังไง
หนึ่งล้านนะฮะจำไว้นะฮะคนกินเผ็ดไม่ได้
อืม
อย่าหาทำแค่นั้นเอง
อย่าหาทำ
โอเค แกะได้แล้วนะฮะ
แล้วก็
แล้วก็ทำการเทได้เลย
ช่วง
เออ
ช่วง
เหมือนดีเอสเอ็มอาร์
นะฮะ
เออ
ช่วงเวลาแห่งความทรมานนะฮะมาถึงแล้วครับ
ดูกลิ่น
โอ้ยอย่าดมเลย
โอ้โห กลิ่นให้ตายเถอะโรบิน
กินกินพริกแล้วอะ กินกินก็คือพริกแล้วอะ
ตากล้องอะ
เสียวอ่ะ เสียวเผ็ดมากเลยอะคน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 ก่อนคนก่อน คนก่อนคน
ไม่เห็นครับ
คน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 เข้าไป คนเข้าไป อันนี้แบบแห้งนะครับทุกคน
เร็วลองก่อนเลย
ลองนิดเดียวนิดเดียว
อ่ะ
เหมือนกูคุกไม่ทั่ว
กลิ่นแม่งเหมือนพริกเผา
พริกเผาอ่ะจริงจริงจริงต้องออก
เอาลองกินดูลองกินเข้าปากดูลองกินเข้าปากดู
มันมันเผ็ดยังไงบอกบอกด้วย
เหมือนกันปะ มีความเหมือนกันกับสองแสนสแควร์วิว
เฮ้ย หน้าแดงไวจังวะ
น่าจะ
หน้าหน้าแดงแล้วอ่ะ
หน้าแดงไวยังวะเออเออ
คือไอ้เหี้ยมันก็
ไม่ต้องพูดก็ได้นะบางทีอะ
มันเป็นไง
เออ
อารมณ์เหมือนมึงกินพริกเผาอะ
อ่า
พริกเผาใส่พริกป่นถุงใหญ่ๆ
อ่าอ่า
อืม
แค่นั้นเหรอ
ไม่
แล้วคือแบบ
ต้องต้องบอกว่ามี
มึงเอาพริกขี้หนูป่นๆไอ้เหี้ยตำรวมๆกันอะ
อ๋อฮะ
เออ อะไรที่แม่งเผ็ดๆแม่งเอามารวมหมดเลยอะ
เอา
แค่นั้นนะ
ง่ายๆถ้าพูดง่ายๆมันเหมือนน้ำพริกเผาแล้วทีนี้มันมีคนสะดุด เอาถุง
เฮ้ยดูดูดู
ถุงพริกขี้หนูป่นอะ เทลงมา
เป็นไรครับ
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูแค่ซอสกูยังไม่ได้แดกเส้น
ยังไม่ได้เลย
เฮ้ยเหงื่อตกแล้วเริ่มเหงื่อตกแล้วเริ่มเหงื่อตกแล้ว
เชี่ย
โอเคทุกคน
มาแล้ว
โหอ่าดูมาดู
คลุกคลุกเสร็จแล้วนะ
คลุกเสร็จแล้ว
มาดูเส้นมาม่ากันดีกว่าปรุงเสร็จ
คลุกเสร็จแล้วนะ
คลุกเสร็จแล้วเอาน้ำเอาน้ำก่อนไหมน้ำก่อนไหม
นี่นะ นี่นะเอ๊ะอ่ะ
ยังพี่ติวยังไม่เอาน้ำนะ
มึงดูนะไอ้เหี้ยกู
เฮ้ย ข้าวหมดแล้วเหรอ
กูสี่คนคุยกันมุ้งมิ้งไอ้เหี้ยนั่นแม่งยืน
เดี๋ยว อ่ะ ให้
ก็มาดูกล้อง
อ่ะเห็นเห็นสีนะ
สนใจไหมกิ้ง
เห็น
โอเค
โอเค
มาประเดิมประเดิมคำแรก
เดี๋ยวเอานี่ใส่ใส่
อ่าน่าจะนะครับคุณเจมส์
โอเคฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกูขอเปิดก่อน
ไม่ อ่าโอเค
เอ้ยให้เช่าให้เจ้าของช่องเปิดก่อนดี
อ่ะ อ่ะเจ้าของช่อง
ครับผม
ขอให้เผ็ดขอให้ตาย
โอเคโอเค
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ให้เขาเห็นว่า
เห็นแล้วว่ามันเผ็ดแค่ไหน
เฮ้ยน้อยไปเปล่า
ท่านผู้ชมครับ
น้อยน้อยน้อยไปน้อยไป
น้อยไปเปล่า
ขอให้เผ็ดขอให้ตายขอให้เผ็ดขอให้ตายเขียนเอาบิน
ท่านผู้ชมครับผมจะทำการกินนะฮะ
คำเตือนนะครับ
ถ้าผมไม่ได้ลง คลิปนี้ก็
เครียดว่ะ
ทำใจ
ดีแล้วดีแล้วทำใจอะ
เตือนไว้ก่อนนะฮะสำหรับคนที่กินเผ็ดไม่ได้อย่าลองเป็นอันขาด
อย่าหาทำอย่าลองหรืออย่าเอาไปเล่นกับพวกเด็กๆห้ามเอาไปป้ายตาเป็นอันขาด
ที่สำคัญนะ ที่สำคัญฮะป้ายห้ามป้ายตานะครับ โอเคฮะเชิญ
ไม่ป้าจมูกไม่ได้เหรอครับ
อย่าดีกว่าฮะมัน
ตายตายตาย
ไอ้ที่มีปัญหา
ละเดี๋ยว
ป้ายอะไรก็ตายแล้วแหละจังหวะเนี้ย
เพราะมึงไง
อ่ะเชิญฮะคำแรก
อ๋อเหรอ ก็ก็ให้ถามที่เด็กมันดูไงว่าห้ามป้าจริงๆ
โอเครอรอดูฮะอากาศ
ผม
A few minutes later.
ผมเหนื่อยแล้วนะครับ
เข้าไปถึงลิ้นพอสัมผัสลิ้นเสร็จปุ๊บ มันก็จะ
มีคนออกอาการแล้วหนึ่ง
เข้าไปด้านใน
ดูโทรศัพท์
แต่ยังไม่เป็นไรเฮ้ยรู้สึกรับได้อยู่รับได้รับได้รับได้
กินกินคำแรกๆใจเย็น
คำแรกๆอ่ะเจมส์ต่อ
นี่คือคำแรกๆโอเค
ไม่ต้องมาหาตากล้องนะมึง
นี่นะฮะ
อืม ตากล้องท้องไม่ดีย้ายมึงกินนะ
อ่ะเป็นไง
เตือนก่อนว่ากินเข้าไปอ่ะคือเผ็ดเลย มันร้อน
ยังยังค่อยออกเดี๋ยวค่อยออกฤทธิ์มันจะออกฤทธิ์ที่อันนี้
ร้อนคือร้อนแบบแสบ อืม
นั่นนั่น
เป็นไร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 
เอ้ยน้ำลายแตกว่ะ
เฮ้ยน้ำลายแตก
เฮ้ยเก็บอาการก่อนดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนว่ะ
อะไรนะน้ำลายน้ำลายแตกคือหิวเพิ่มอ๋อได้
เก็บอาการ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอ้ย
ตาคุณแล้วล่ะ
อันนี้คนละคำก่อน
ตาคุณแล้ว
อันนี้สัมผัสแค่ซอสเมื่อกี้นะลองจะสัมผัสเส้นกับซอส
ลองลองเส้นด้วย แต่
อ่ะ
ตาคุณแล้วครับ
โอเค แต่อยากจะบอกอย่างหนึ่งคือเส้นนุ่ม
กูไม่สนความนุ่มอ่ะไอ้เหี้ยกูสนความเผ็ด
อ่ะอ่ะอ่ะติวพี่ติวกู
อย่าได้กลัวอย่าได้กลัว
พวกพวกมึงพวกมึงอะใจปลาซิวไอ้เหี้ย
จริงเปล่าเอาคำใหญ่ๆเอาคำใหญ่ๆเลยเอาคำใหญ่ๆไม่เอาไม่เอาเอาอีกเอาอีกเอาอีก
บาเตียว เนี่ย คำพอๆกันเลย
เหลือให้กูแดกบ้างกูอยากแดก
เออแค่นั้นแหละ
เหมือนเหมือนเหมือนมึงกะกูเอาตายอะ
โอเคโอเคประมาณนี้
เอ้าหนึ่ง
ไม่ตายหรอกนอกจากหายไปหนึ่งวันพรุ่งเนี้ย
สู้ๆเพื่อน
สาม
สู้ๆเพื่อน
เอาเลยเอาเลย
อย่าดมดิ จินตนาการว่ามันแค่บะหมี่ธรรมดาเว้ย มันแค่มาม่าต้มยำกุ้งคิดว่า
ครับเป็นไงบ้างครับเพื่อน จังหวะนี้
โอ้ยเชี่ย
เป็นไร
เป็นไร
หัวเชี่ยเลยเหรอ
เฮ้ยน้ำตาแตก
หัวเชี่ยเลยเหรอ
ตาจะแตกเปล่า
เป็นไง
โอ้ไม่เผ็ดเลย
เผ็ดเลยใช่ไหม แล้วมันเข้าไปในคอลำคอยัง
มันมันมันไม่เชิงลำคอคือมันความเผ็ดคือแบบมันเผ็ดแสบลิ้นอ่ะ
อ่า
ปกติคนกินส้มตำอ่ะเออความว่ารสเผ็ดคือพริกอ่ะมันรู้ใช่ไหม
อ่า อืมอืม
ไอ้นี่คือแบบแสบแสบ
หน้าแต่ละคนเป็นอะไรกันแล้วนะ
อืม
แสบทรมานอ่ะ
อ่าอ่า
อ่า
คือ และแม่งตีขึ้นจมูกอ่ะ
อืม
คือถ้าพูดง่ายๆคือมันจะเผ็ดแบบไม่มีที่มาที่ไปอ่ะ
อ่ะจะเอาอะไรไหมจะเอาอะไรไหมตอนเนี้ย
ยังยังก่อนยังก่อนยังก่อน
แต่จากใจนะเฮียกูขออีก
เฮ้ย
เฮ้ยว่าคนสู้
แน่ใจ
ตอนนี้
สองทำได้ตือทำได้
อยู่หน้าจริงเดี๋ยว กูคนไม่กินเผ็ดกูไม่ยุ่ง
โอ้ยเฮีย เหม็นแตกก็เนี่ย
ไอ้เชี่ยเป็นแต่เป็นไงเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นมึงมึงไม่ได้กินคนเดียว
มึงกินคำที่สามยังเนี่ย
ใช่มันกินแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้สาม
นี่คำสามใช่ไหม
สองคำว่ะ
ดูหน้าอีติก่อนดูหน้าอีติก่อนเฮ้ยปากปากปากเริ่มมาแล้วปากเริ่ม
สัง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 เกตที่ปากฮะ burn burn แล้วนะฮะปาก burn
หัวหน้าอย่างแดงเลยอะต่อมน้ำตาจะแตกวะครับดูหน่อย
กินกินเหล้ามาใช่ไหมฮะหน้าแดง
ไม่เกี่ยว
โอ้ยเฮียมึงเกาเกาเต็กแล้วนะ
โอเคฮะ
<laughs> เอามามามาต่อที่คุณ
ให้ ให้คนนั้นเขาไปทรมานเผ็ดก่อน
ต่อที่คุณนนท์อ่ะหน้าดำดำนั้นไม่เคยแดง
โอ้โหหน้ากูดำอยู่แล้วให้ตายเถอะ
จริงน้ำส้มอยู่ไหน
อย่า อย่าพูดอย่างนี้
น้ำส้มมันช่วยได้เหรอ
มันจะสกปรก
แล้วส้มช่วยได้เหรอ
ดูดิ
เฮ้ย
ตั้งแต่
เฮ้ยลองดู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 
ไหนดูดิ อ่ะกินยัง
อย่าพึ่งมันยังไม่สุด
อ๋อยังไม่สุดโอเค
โอเค
ไม่สุดมันหมดแล้ว
คำที่สองครับคำที่สองครับผม
น้ำส้มหมดแน่
หมดไปแล้วคนหนึ่ง
หมดเลยด้วยขวดหนึ่ง หมดเลยด้วยเหลือขวดสุดท้าย
น่าจะใหญ่ใหญ่กว่าคำแรกนิดหน่อยของผมนะ
อ่า
ยี่ตากล้องมันซันหมดแล้วมั้งอ่ะ
โอเคคือถ้าให้แนะนำกินเข้าไปแล้วไม่ต้องเคี้ยวกินคำเล็กๆแล้วกลืนไปเลย
กลืนไปเลยมันเข้าลงคอเลยเว้ยแล้วก็ ความเผ็ดแม่งมันเข้าลงคอแล้วมันเริ่มเริ่มเข้าลงคอเอาจริงๆคือ
โอ้โหไอ้สัตว์เออ
มันคือความทรมานในแบบใหม่อะ
อืม
เอาความจริงว่าถ้าเกิดเห็นในกล้องผ่านๆเนี่ยนะ
ตอนเนี้ย
ตรงตรงหน้าผากมันจะแดงก่อนเลย
เอาเหรอเฮ้ยหน้าผากกูแดง
เออ เออจริงเนี่ยหน้าผากมันจะแดงแดง
มึงอย่าว่าแต่มันมึงดูกูดิ
คำที่สอง
โอเค
โคตรแดงเลย
เฮ้ย
เฮ้ยน้ำตาแตกอ่ะน้ำตาแตกวะเนี่ย
เฮ้ยเหงื่อออก
ดูหน้าผากดูหน้าผาก
เฮ้ยคุณอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดู
โอ้โห
ดูดูนะฮะความเมือกอ่ะ
คือมึงเข้าใจไหมว่า
ไม่ใช่เมือกนะฮะเมือกเมือกนี่คือเมือกนะ
คือ
อืมเห็นเงาเงาไหมนั่นน่ะ
คือมึงเข้าใจไหมว่าไอ้เหี้ยตอนแรกกินแล้วเนี่ยมันไม่เผ็ดกูซัดน้ำปุ๊บโอ้โหเผ็ดกว่าเดิมอีก
เอ้ยใครให้มากินน้ำอ่ะ
ก็กูถึงได้ซื้อนมมาไงสปอนเซอร์ไม่เข้าช่างแม่งไอ้เหี้ย
เอ้ยอย่าพูดดิ
เดี๋ยวเขาด่ามึง
เข้าหน่อยครับเข้าหน่อยครับกรุณาอย่าทำให้สำลักนะฮะไม่เช่นนั้นจะแสบ
โอ้เหงื่อนนท์แม่งไหลยาวเลย
ไหลแล้วเหรอ
ข้าง
มึงข้างใช่ไหมไอ้เหี้ยหลังคอกู
<laughs> เนี่ยเริ่มไหลยาวๆเลย
เฮ้ยหลังคอดูดิ
หลังคอเลยนะ
นี่มึงนึกว่าออกกำลังกาย
อ่าถามก่อนว่าคนที่กินน่ะ น้ำลายแตกกันบ้างไหม
ไอ้
ก็แตกนะ
อืม
ไอเนี่ยแตกตั้งแต่คำแรกแล้ว
ใช่แต่แต่คำแรกเลย
คำแรกแตกก็น่าจะแตกเหมือนกันทุกคนแหละ แต่ตั้งแต่คำแรกแตก
แต่กูไม่
แต่
แน่ใจ
ไม่เหลือ
มึงร้องไห้ตั้งแต่คำแรกเลย
ไม่เพราะไอ้ที่เผ็ดแสบเพราะมึงกินน้ำเปล่า
อืมเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ครับผม
บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายเจอกัน
เจอกันใหม่คลิปหน้า
ไปแล้วไปแล้วกดไปแล้วไปแล้ว
ดียัง โอเค